ตรัสเรียกสมมหาเศรษฐีแล้วตรัสว่าัญญายของท่านในเรือนนี้ไม่มีหรือแด่ความจริงท่านประราชานีเหิงคนใช้ที่เป้าประตูเข้าใจว่าเป็นพญญายของสมมหาเศรษฐีเพราะว่าในบ้านนี้คนที่ไม่ประดับประดาร่างกายและแก้วเจ็จประการไม่มี แม้แต่คุณช้เทกท็ถนก็แต่งตัวดีกว่าพระบรมราชินีนาถของพระราชาเย่างนั้นพระราชาจีงไม่มีความสงสัยท่านมหาเศรษฐีจึงได้กราบทูลพระราชาว่ามีพระพุทธเดียวค่ะพระราชาจึงทรงตัดถามว่าเวลานี้เธออยู่ที่ไหน แต่มหาเศรษฐีกราบทูลว่านางนั่งอยู่ในห้องอันมีสิริยังไม่กราบยังไม่ทราบกล่าวว่าพระสมมติเทพเสด็จมาพระพุทธเจ้าค่ะก็พระราชาพร้อมไมได้อมัายข้าราชบริพารเสด็จมาแล้วแต่เช้าตรู่ก็จริงแต่ถึงอย่างนั้นนางก็ยังไม่ทราบว่าเท้าเธอเสด็จมา ลำดับนั้นทรมรมหาสิษฐีรู้ว่าพระราชามีพระราชประสงค์จะทอดพระเนตรปริยาของตนจึงไปสู่สำนักคุณนางแล้วบอกว่าพระราชาเสด็จมาแล้วก่อนที่จะเฝ้าการที่หล่อนที่เข้าไปเฝ้าพระราชาเธอเห็นว่าสมควรหรือไม่สมควรเป็นประการใด ในเวลานว่าสามีประเทศประเภทนี้เห็นจะเป็นสามีประชาธิปไตยต้องถามพัญญาก่อนว่าควรจะเฝ้าพระราชามั้ยสำหรับนางผู้เป็นพัญญากำลังนอนอยู่ในที่นอนอย่างสบายที่ได้กล่าวว่านายชื่อว่าพระราชา เป็นอย่างไรนี่เธอไม่รู้จักคากําว่าพระเจ้าแผ่นดินก็มีความสุขซะจนไม่มีความรู้สึกดีไม่มีความรู้สึกก็เพราะว่าไอก,การที่จะเก็บภาษีอก่อนแต่คนในบ้านนี้จะเก็บอย่างไรอย่างไรเขาก็ไม่มีความรู้สึกเพราะอะไรเพราะว่าก็มีขุมทรัพย์สหรับแจกชาวบ้าน มีต้นกระประพฤก์ที่มีความปรารถนาตามต้องการแจกชาวบ้านเงินทองของใช้ที่แจกชาวบ้านไปวันหนึ่งวันหนึ่งนับเป็นแสนแสกิโลแต่ว่าพระราชาจะเก็บเปอรสีเขาสักวันหนึ่งล้านสองล้านมันก็ไม่มีความรู้สึกเป็นอันว่าเธอเลยไม่รู้จักพระราชา เมื่อสาม,มีเก็ถามว่าคนที่มีคนที่เป็นใหญ่ของพวกเราชื่อว่าพระราชาไม่ได้ถามเนะี่ยพระสาม,มีเขาบอกตามมันลายไปนานจึงแจ้งตามความที่เข้าใจแล้วก็ยิงแจ้งความที่ตนเป็นผู้มีใจไม่เข้มชื่ออยู่บาลีแปลว่ายัางไงเนาะมันขาดขาดจริงจริง ยึ่งกล่าวว่าพวกเรายังไม่มีบุคคลผู้เป็นใหญ่นับว่าเป็นบุญกรรมทั้งหลายที่ไม่ดีไม่ดีหนอพวกเราทําบุญทํากรรมทั้งหลายไว้ชื่อว่าไม่มีศรัทธานม่สำนวนพระท่าน,นัวนน้กลุ่มยิ่งถึงสมบัติที่เกิดแล้วในท้องที่ของชนอื่นผู้เป็นใหญ่นี่หมายความนึกว่าเธอบน ว่าเรานี่การทําบุญไว้มันยังดีไม่พอเนี่ยถ้าดีพอจริงๆแล้วก็คนที่ใหญ่กว่าเรามันต้องไม่มีนี่เม่อันว่าท่านมหาเศรษฐีท่านทําบุญในคราวนั้นเพียงตดอธิษฐานว่าทรัพย์สินทั้งหลายถ้าจะพึงมีก็ขออย่าให้คนอื่นนําไปได้เพราะแก้วมณีดวงนั้นเป็นสําคัญเป็นเหตุแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้รีฐถามดวว่าเราจะเกิดชาติใดชั้นใดขอคนที่เป็นใหญ่กว่าเราจงอย่ามีปด้ทีฐานแบบนี้ก็น่ากลัวจะต้องเป็นเจ้าโลกแน่เป็นพระราชาผู้ครองผู้ครองโลกเว็นอน,นว่าในการนั้นเธอรำพันต่อไปประทานจากเป็นเป็นอันเราทั้งหลายไม่เชื่อแล้วก็เป็นแน่เพราะว่าในผลของทานของเธอ ที่บริจาคแล้วอาจจะไม่มั่นใจในผลทานว่าความเป็นใหญ่มันจะเกิดมีได้ในพระในฐานะสำหรับการให้ทานนี่เป็นผลทานนั้นแล้วน,นางก็กล่าวว่านายบัดนี้ฉันจะทำอยังไงสามีเขาหล่อนยังเอาเอาพัดก้านตาลมาพัดถวายพระราชาสามีบอกติเธอ ไปเอาพัดเจี่ยที่การทำในตาเนี่ยเอามาพัดถวายพระราชาให้ถวายพระราชามีความสุขเมื่อนางถือไฟก้านตาลงมาพัดถวายพระราชาอยู่ลมกลิ่นแห่งภูษาสำหรับพวกพระราชากระทบในตา,ขนา,นเ,าเขานานเอาก็นแล้วลมที่มีกลิ่นน่ ที่ผ้าเขาพราชานมากระทบในตานางเขา้าไอ้เมืองนี้เนี่ยเขาไม่มีฝุ่นไม่มีละอองสําหรับบ้านนี้เขาใช้แก้วมณีตามพระบาลีจึงกล่าววา่าลาดับนั้นสายแห่งน้ําตาของเธอก็ไหลออกจากตาของนางพระราชาทอดพระเนตรนเห็นการอย่างนั้นจึงตรัสถามกัตมหาเศรษฐีวา่าธรตมหาเศรษฐี รรามดาว่ามาตุคามมีความรู้น้อยจะรอจะร้องให้เพราะกลัวว่าพระราชาจะพึงยึดเอาสมบัติของสามีของเราท่านยมปลอบนางว่าเราไม่มีความต้องการด้ยสมบัติของนางท่านมหาเศรษฐีจึงกราบทูลว่าข้าแต่สมุติเทพนางไม่ได้ร้องให้พระเจ้าค่า พระราชาจึงได้มีพระราชนำดับตร,รัสถามว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เธอเวลานี้เธอกลังน้ำตาไหลเพราะอะไรพระมหาเศรษฐีจึงกราบทูลว่าข้าแต่สมุติเทพน้ำตาขขานางไหลออกแล้วเพราะกลิ่นแห่งภูษสาสำหรับพวกทิ์พระเสียงของพระองค์โดวยว่าพัญญาของข้าพระองค์นี้ ไม่เคยเห็นแสงสว่างของประทีปหรือแสงสว่างของไฟย่อมบริโภคนั่งและนอนได้แสงสว่างของแก้วมณีเท่านั้นส่วนสมุติเทพคงจักประทับนั่งได้แสงสว่างแห่งประทีปตอนนี้พระราชาแปลกใจพระราชาจึงได้ตัรัสาถูถแล้วทรรมหาเศรษฐี ในพรจจะราชฐานก็ก็ใช้เตะเกียงกันให้ใช้โคมไฟกันที่นี่แด่เขาไม่ใช้โคมไฟหรือยังไงแล้วหายเศรษฐียังกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพถ้าเช่นนั้นยำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไปขอพระองค์จงประทับนั่งดือแสงสว่างแห่งแก้วมณีนน แล้วก็ได้ถวายแก้วมณียมีค่ามากแล้วก็มีปริมาณใหญ่คือก้อนใหญ่มากปริมาณเท่ากับผลแตงโมพระราชาทรงทอดพระเนตรเรือนแก้เรือทอดพระเนตรเรือนแล้วจัดว่าสมบัติโชติกาณีมากจริงๆนะแล้วก็เสด็จไปนี่กล่าวว่านี่เป็นเรื่องเกิดของโชติกาก่อนเทระก,ก่อนนะ เอาจริงองนี้ต่อมาถ้าเป็นอรหันต์ท่านรวยอย่างนี้แล้วท่านยังไม่เกาะทรัพย์ไม่เกาะสินเป็นนั้นว่ารวยเองก็ยังไม่พอมีคุม้มทรัพย์ทั้งสี่คุม้มทรัพย์ใครอยากจะหยิบอยากจะจับอยากจะขนไปยังไงก็ได้ตามใจแจกเสมอมีต้นกระดับประพฤกคนอยากจะได้แก้วแหวนเงิเนทองผ้าพรทอสบายต้องการอะไรก็ได้จากต้นไม้ต้นนี้ เรือนของท่านก็ร้นแล้วแต่ได้แก้วมณีแต่ต่อมากับแลกับเป็นพระอรหันตนี่สนแสดงว่าจิตใจของท่านที่บำเพ็ญบารมีมานะี่ยมุ่งความเป็นอรหรันต์เป็นสําคัญท่านนี้ฟังมาแล้วยังคงจําได้ว่าในการก่อนท่านกับพี่ชายทําไร่อ้อย พี่ชายอดิฐานว่าเมื่อข้าพเจ้าตายจากชาตินี้ไปแล้วเป็นเกิดติวดาแล้วก็ขอเป็นอรหรันสำหรับท่านวันนี้บอกว่าต่อไปจากชาตินี้เกิดติวดาแล้วขอเกิดเป็นมนุษย์ที่มีความร่ำรวยมากแล้วก็เป็นอรหรันนี่ความสําคัญอยู่ที่การอธิษฐานเป็นสําคัญ ดนั้นเมื่อบรรดาพวกเราทุกท่านบำเพ็ญบารมีนิทานธรรมทานธรรมม่คนดีศีลธรรมใหม่คนดีภาวนาไม่ก็ดีทานธรรมม่แปลว่าบุญสมเร็จในการให้ทานศีลธรรมใหม่แปลว่าบุญสาเร็จในการรักษาศีลภาวนาไม่แปลว่าบุญสมเร็จในการเจริญภาวนาเช่นสมถภาวนาและวิปัสนนาภาวนา เมื่อเสร็จจก,การบำเพ็ญกุศลในการใดตั้งใจดีฐานไม่จะพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสิ่งนั้นเราจะได้สมความปรารถนาเช่นโชติกะเศรษฐีกับพัญญาเราก็คุยกันต่อไปค <c oughs> ืออธิบายเท่าไรมันก็ไม่จบเพราะคนนี้เป็นคนพูดไม่จบ ทัมบารีกลาว่าบัดนี้เพื่ทราบอาการอุปัติเหตุของท่านมหาเถระชื่อเถียวชีวดชาติละนี่เป็นอันว่าบุพกรรมของท่านโชติกาเศรษฐีหรือว่าบุพกรรมของชายคนหนึ่งนาดีตที่กลับมาเป็นโชติกาเศรษฐีผ่านไปตอนหนึ่งยังไม่จบ ตามพระบารีได้มากล่าวถึงว่าท่านบุพกรรมของอีกท่านหนึ่งชื่อว,ว่าพระชะดินก็นลแล้วกันชาติละเราก็อ่านจะว่าชดินท้สาไทายเป็นกาวความว่าในกรุงพาราณสีได้มีทิด,ดาของรมหาเศรษฐีคนหนึ่งเป็นคนมีรูปสวย มารดาเินดาให้หญิงคนใช้ไว้คนหนึ่งเพื่อต้องการรักษานางในเวลาที่นางมีอายุได้ประมาณสิบห้าสิบหกปีอยู่ในในห้องอันเป็นสิริบนพื้นชั้นบนแห่งประสาเจ็ดชั้นในการขันขังคนนี่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรสักอย่างให้ขังร้อยชั้นมันก็ไม่มีประโยชน์ วันหนึ่งวิทยาธรตนหนึ่งเอาแล้วเทวดายุ่งแล้ววิทยาธรนี่เขาเรียกว่าเป็นเทวดาพวกหนึ่งนี่แปลกจริงเนาะอ้าวว่า,าไปจะเพิ่งแปลกบางทีท่านยังไม่รู้เรื่องกำลังเหาะมาทาอากาศเห็นนางกำลังเปิดหน้าต่างแลดูภายนอกอยู่ เกิดความรักกันมาเอาสิเมละนี่สวยมากสวยขัน้นเทวดารักจิงเข้าไปทานน้ตาลแล้วได้ทงความชมเชยเชยชิดกับนางอาศัยการอยู่ร่วมหลับนอนกับวิทยาธยรนั้นนางก็ตั้งคันต่อการไม่นานนักเออเทวดานี่ก็แปลก แต่วิทยาธรนี่จะรียว่าเทวดาชัดๆมันก็ไม่แน่นักไม่ทราบว่าคนประเภทไหนวิทยาธรแปลว่าผู้ทรงไว้ซึ่งความรู้น่าจะเป็นพวกที่มีความรู้สามารถจะหอดได้แต่มีอำนาจกิเลสเป็นสำคัญความจริงถ้าเทวดาเขาจะมายุ่งกับคนนั้นไม่มีทางนี่คงไม่ใช่เทวดา มีตอนต้นบอกว่าเป็นเทวดาเทวดาก็ว่าตามเขาว่าไปอย่างนั้นถ้ามาวินิจฉัยก็ตอนนี้จะทราบว่าวิทยาทอนนี้ไม่ใช่เทวดาแน่ถ้าเป็นเทวดาก็ไม่มายุ่งกับขันห้าที่เต็มไม่ได้ความสุขปรบคนที่ไหนจะสวยกว่านางฟ้า เอนางฟ้าไม่มีสิ่งที่จะเป็นเสื่อมสุขโปรกภายในกายสําหรับคนนี้ในกายเต็มไปด้วยความสกขปรกโสมมคนที่มีความสะอาดอย่างเทวดาเขาไม่ย่องมายุ่งเป็นอนุวิทยาธรนิ้น่ากลัวจะเป็นนักวิชาการไม่ใช่ผู้ทรงอภิญญาแต่สามารถจะเหาะเหินในอากาศได้อย่างตะอินเทวดา เดี๋ยวก็เอาเรื่องี่อินเทวดามาเล่าซะไม่จบอเนเปน่าขอผ่านไปลำดับนั้นหญิงคนใช้เห็นเหตุการณ์นั้นแล้วจึงกล่าวว่าคุณนายนี่มาอะไรกันในห,ห็นนายท้องโตขึ้นมาน่ินางต่อก็บอกว่าข้อนั้นเนี่ยเธอจงยกไว้นะอย่าเพิ่งรู้เลยว่าทำไมช่ี้อ้วน เจ้าอย่าบอกแกใครๆนะต่อจนนี้ไปจงปิดเป็นความลับจึงได้เป็นแล้วนางจงไปพผู้นิ่งเสียเพราะกลัวเมื่อนายสั่งอย่างนั้นนางคนรับใช้กลัวก็นิ่งมืวอเวลาการที่ล่วงไปประมาณสิบเดือนนางก็คลอดบุตรให้หญิงคนใช้นำพรจจะนะมา ให้เด็กนั่งนั่นนอนในภาชนะแล้วปิดภาชนะเสียวางพวงดอกไม้ไว้ข้างบนสังหญิงคนใช้ว่าเจ้าจงเอาศีรษะเทินภาชนะนี้ไปลอยเสียในแม่น้ำคงคาเอา,เาเล้วใ่ไหมล่ะไอเจ้าเด็กคนนี้มีกร,รมหนักแต่คงจะไม่หนัก นี่เป็นแม่ทองแตสิบเดือนเนะี่ยไม่มีใครรู้รู้หญิงคนใช่คนเดียวเวลาคลอดก็คล้อดง่ายก็คงจะมีบุญเมื่อคลอดแล้วก็มีบุญมากมีโอกาสแม่จะได้ทิ้งไว้ในน้ำเออก็ดีเหมือนกันพูว่ากันไปเป็นกล่าวว่าถ้าถูกใครใครเขาถามว่านี่อะไร จ่าจึงบอกว่าพรีกรรมของคุณนายของฉันทําแก่สวดาหญิงคนใช้ก็ทําตามนั้นไอ้คำว่าพรีกรรมหามายว่าเครื่องแก้บนต่อมาหญิงสองคนกําลังอาบน้ําอยู่ในแม่น้ําคงคาเอาจริงแม่น้ำคงคาเนี่ก็ถือว่าเป็นแม่น้ําสําหรับเป็นลอยบาปในสมัยนั้นและกําลังสมัยนี้ก็ใช้เหมือนกันในอินเดียเห็นพระเจ้าน,านั้น ถูน้นำพัดมาหญิงคนหนึ่งพูดว่าภาชนะนั้นเป็นของฉันอีกคนก็บอกว่าสิ่งที่มีอยู่ในภาชนะนั้นเป็นของฉันเอาแบ่งกันทีนะคนหนึ่งต้องการภาชนะอีกตรงคนหนึ่งต้องการของในภาชนะเมื่อภาชนะนั้นลอยมาถึงแล้วจึงจับภาชนะนั้นวางไว้บนบกพอเปิดดูก็เห็นเด็ก หญิงคนหนึ่งเห็นเด็กข้าหญิงคนหนึ่งบอกว่าเด็กเป็นของฉันนะเพราะว่าฉันกล่าวว่าภ้าชนะนี่เป็นของฉันคนหนึ่งพูดว่าก็เด็กเป็นของฉันเพราะว่าฉันกล่าวว่าสิ่งที่มีอยู่ในภ้าชนะเป็นของฉันเอาละสิไม่เกิดทะเลาะก,กันนี้ตอนจะแย่งเด็กนี่แปลกหญิงนั้นสองนั่นเถียงกันไปสู่ศาลาวินิจฉัยแล้ว จึิงแจในความนั้นเมื่อบรรดาผู้อมตะไม่สามารถจะวนิจฉัยได้ยิงได้ไปสู่สำนักของพระราชาพระราชาส่นสนดับคำของหญิงเล่าสาวนั้นยิงสัดว่าเจ้าจงเอาเด็กเจ้าจงเอาภาชนะเตือตัดว่าคนนี้เอาเด็กไปคนนี้เอาภาชนะไป ก็หญิงผู้ที่ได้เด็กเป็นอุปถาอุปถายิการนะเป็นผู้บำรุงพระมหากัจจายนะอุปถานี่จะไปย่องเรียกว่มเมียนะอุปถากก็แปลว่าผู้บำรุงเพื่อเลี้ยงดูเพราะฉะนั้นหญิงนั้นจึงได้เลี้ยงทารกนั้นไว้โดยคิดว่าจะให้เด็กนี้บวชในสนักของพระมหาเีระต่อมาผมของเด็กนั้นได้ปรากฏรุงรัง เพราะบนทินแห่งคันอันเขาล้างออกไม่หมดอ๋อเวลาจเอาเด็กออกจากเด็กออกจากคันแล้วล้างผมไม่หมดหัวมก็รุงรังโถ,โถทตั้งนานในประกุณเลยในวันที่เด็กเกิดนั้นพระหิตนั้นชนทั้งหลายจะให้ชื่อว่าชาติะระเรียกว่าฉดินในเวลาที่เขาเดินได้พระเทระไปสู่เรือนนั้น เพื่อจะบินาบาตอุบาสิกาจึงนิมนพระเถระให้นางแล้วได้ถวายทพตาหารแก่พระคุณเจ้าองนี้ทําไมอาตมาเรียกว่าคุณเจ้าเพราะท่านเป็นอาจารย์ท่านพระหากัจยานะนี้ท่านเป็นอาจารย์สอนวิปัสนาท่านมหาเถระเรห็นเด็กจริงถามว่าอุบาสิกาท่านได้เด็กมาหรือ พระมาสีกาก็ากราบเรียนว่าได้มาเจ้าค่ะนี่ฉันเลี้ยงเด็กนี้ไว้ดีหวังว่าจะให้บวชในสำนักของท่านขอท่านจงให้เขาบวชก็แล้วกันแล้วก็เลยถวายเด็กนั้นเป็นภาระของพระมหาเทระพระมหาเทระรับว่าดีแล้วแล้วก็พาเด็กนั้นไปโปรดดูว่าบุญกรรมที่จะไว้ผลเป็นสมบ,บัติ ของกระหัสคนเด็กคนนี้จะมีอยู่แล้วไม่หนอนี่เปน็นว่าท่านรับมาแล้วก็พิจารณาดูว่าเด็กคนนี้ในเวลากําลังที่เป็นฆราวาสอยู่ <c oughs> เขายังมีทรัพย์สินอะไรหรือไม่ว่เกิดมาแล้วถูกทอดทิ้งไหมก็ต้องเป็นกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งยังเรีมวิว่าสัตว์ผู้มีบุญมากจะากได้เสรวยสมบัติใหญ่ เด็กนี้ยังเล็กนักแม่ยานของเขาก็ยังไม่ถึงความแก่รอบยังได้พาเด็กนั้นไปสู่เริงขบถากคนหนึ่งในกรุงตักศิลาอุบถาคนนั้นไหวพระเทระและและและ้วยืนอยู่เห็นเด็กนั้นแล้วเรียนถามว่าท่านเด็กได้เด็กมาหรือครับพระเทระก็ตอบว่าเอออุมาสก เขาแจากบวทแต่ก็ยังเป็นเด็กเล็กเกินไปขออยู่ในสำนักองคท่านก่อนนะเกาฝากเลี้ยงไว้ก่อนโนมาสุกนั้นรับรับ,รบว่าดีแล้วขอรับแล้วก็ตั้งเด็กไว้ในฐานะเป็นบทบำรุงบำเรอทนจะมีความเติบโต,ตมีความเจริญป็งกล่าวว่ากอสินค้าของบุคคลของมาสุกนั้นเป็นของที่สั่งสมไว้ทั้งสิ้น สิบสองปีมากจริงเขาไปสู่ระหว่างแห่งบ้านนำมารัพย์สินค้าทั้งหลายทั้งหมดไปสู่ตลาดเห็นเด็กในตลาดนั่งในตลาดแล้วบอกราคาสินค้านั้นๆแล้วก็กล่าวว่าเจ้าพึงเทรัพั์ชื่อว่ามีประมาณเท่านี้แล้วจึงให้สิ่งนี้นั่นแหละดังนี้ก็แล้วก็หลีกไปและไม่ต้องรู้เรื่องกัน มาลีสำนวนนท่านยุ่งจริงๆจะว่าแทนกันไม่ได้นะเราไม่เอยเข้าใจของท่านเป็นนวบบอกแจกของก็เด็กก็แล้วกันเด็กรับแล้วก็เด็กก็ไปก็ไ่านให้แล้วท่านก็ไปเป็นกล่าวว่าในวันนั้นเทวดาผู้รักษาพระนครทําให้ชนผู้มีความต้องการด้วัตถุโดยที่สุดแม้สัต่ว่าพริกและผักชี ให้ใบได้ไปสู่ตลาดของเด็กนั้นอ๋อให้เด็กขายของเด็กนั้นขายสินค้าได้สะสมรวยแล้วสิบสองปีหมดเรียบร้อยโดยวันเดียวเท่านั้นก็ดมพีมาไม่เห็นของอะไรๆในตลาดจึงกล่าวว่าพ่อสินค้าทั้งหมดเนี่ยเจ้าให้จิบหายใช่แล้วหรือเด็กตอบว่าไม่ได้ให้จิบหายท่างเจ้าค่ะ ฉันขายสินค้าทั้งหมดตามในที่ท่านบอกว่าของสินนั้นราคาเท่าไรก็ขายตามนั้นนี่เป็นค่าสินค้าชื่อโน้นอันนี้เป็นค่าสินค้าชื่อโน้นพระโกุมพีเห็นแล้วก็ปลื้มใจที่ว่าบุรุษที่หาค่ามีได้สามารถเพื่อจะเป็นไปอยู่ในที่ใดที่หนึ่งได้ยิงได้ให้ลูกสาวผู้จเจริญวัยแล้วในเรื่องของตนแก่เขา สร้างพวกบุรุษว่าพวกเจ้าจงสร้างเรือนให้แก่เขาเมื่อเรือนสำเร็จแ,แล้วจึงบอกว่าพวกเจ้าจงไปจงอยู่เรือนของตนอรบ,บันดาท่านพุทธศาสนิกชนเป็นนั้นว่าบุปกรรมของท่านพระชดนนีปแปลกเกิดมาถูกเขาสาบเขาแช่งเขาไล่เขาใสเขาส่งลอยน้ำทิ้งไป แต่ก็เพราะอาศัยบุญใหญ่ที่สร้างมาในการก่อนท่านจะสร้างบุญอะไรไว้เอาไว้ทราบกันมันหลังทั้งนี้เพราะอไรพ่อะวันนี้มันหมดเวลาเสแล้วนี่สําหรับวันนี้ก็ขอยุติไว่แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านนั้นหลายผู้รับฟัง